ยอห์น บทที่ 4 พวกฟาริสีได้ยินว่าพระเยซูทรงมีสาวกและให้บัพติศมามากกว่ายอห์น อันที่จริงไม่ใช่พระเยซู แต่สาวกของพระองค์ต่างหากที่ให้บัพติศมา เมื่อพระเยซูทรงทราบเช่นนี้ ก็เสด็จจากแคว้นยูเดียกลับไปยังแคว้นกาลิลีอีก พระองค์ต้องเสด็จผ่านแคว้นซามาเรีย จึงเสด็จมายังเมืองหนึ่งในแคว้นซามาเรียชื่อซิคาร์ ใกล้ที่ดินแปลงที่ยาโคบยกให้โยเซฟบุตรชายของเขา บ่อน้ำของยาโคบอยู่ที่นั่น และพระเยซูทรงเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง จึงประทับนั่งข้างๆบ่อ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยง เมื่อหญิงชาวซามาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่า ขอน้ำให้เราดื่มหน่อยได้ไหม สาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวซามาเรียทูลว่า ท่านเป็นยิว ส่วนดิฉันเป็นหญิงชาวซามาเรีย ท่านมาขอน้ำจากดิฉันได้อย่างไร เพราะชาวยิวไม่คบหากับชาวซามาเรีย พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเจ้ารู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่ขอน้ำจากเจ้า เจ้าคงจะขอจากผู้นั้น และผู้นั้นจะให้น้ำซึ่งให้ชีวิตแก่เจ้า หญิงนั้นทูลว่า ท่านเจ้าข้า ท่านไม่มีอะไรที่จะใช้ตักน้ำและบ่อก็ลึก ท่านจะได้น้ำซึ่งให้ชีวิตมาจากไหน ท่านยิ่งใหญ่กว่ายาโคบ บรรพบุรุษของเรา ผู้ซึ่งให้บ่อนี้แก่เราหรือ และยาโคบเองกับลูกหลานตลอดจนฝูงสัตว์ ก็ดื่มน้ำจากบ่อนี้ พระเยซูตรัสตอบว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่ผู้ใดดื่มน้ำที่เราให้จะไม่กระหายอีกเลย อันที่จริงน้ำซึ่งเราให้เขาจะกลายเป็นน้ำพุในตัวเขาพลุ่งขึ้นสู่ชีวิตนิรันดร์ หญิงนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าข้า โปรดให้น้ำนั้นแก่ดิฉัน เพื่อดิฉันจะไม่กระหายอีก และไม่ต้องกลับมาตักน้ำที่นี่เสมอๆ พระเยซูตรัสบอกนางว่า จงไปเรียกสามีของเจ้ามา นางทูลว่า ดิฉันไม่มีสามี พระเยซูตรัสกับนางว่า เจ้าพูดถูกที่ว่าไม่มีสามี อันที่จริงเจ้ามีสามี5 คนแล้ว และชายคนที่เจ้าอยู่ด้วยขณะนี้ก็ไม่ใช่สามีของเจ้า สิ่งที่เจ้าเพิ่งพูดไปนั้น ก็ออกจะจริงทีเดียว หญิงนั้นทูลว่าท่านเจ้าข้า ดิฉันเห็นแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านชาวยิวอ้างว่าเราต้องนมัสการที่กรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูประกาศว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิดใกล้ถึงเวลาแล้ว เมื่อพวกท่านจะนมัสการพระบิดา ไม่ใช่ที่ภูเขานี้หรือที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกท่านชาวซามาเรีย นมัสการสิ่งที่ท่านไม่รู้จัก ส่วนเรานมัสการสิ่งที่เรารู้จัก เพราะความรอดมาจากพวกยิว กระนั้นก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ที่ผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้อง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพวกเขาเป็นผู้นมัสการแบบที่พระบิดาทรงแสวงหา พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง หญิงนั้นทูลว่าดิฉันรู้ว่าพระเมสสิยา ที่เรียกว่าพระคริสต์กำลังเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วจะทรงอธิบายทุกสิ่งแก่เรา และพระเยซูทรงประกาศว่า เราที่พูดอยู่กับเจ้า คือผู้นั้น ขณะนั้นเอง เหล่าสาวกก็กลับมาถึง และพากันประหลาดใจที่พบพระองค์ทรงสนทนาอยู่กับผู้หญิง แต่ไม่มีใครทูลถามว่าพระองค์ทรงประสงค์สิ่งใด หรือทำไมพระองค์ทรงสนทนากับนาง แล้วหญิงนั้นก็ทิ้งหม้อน้ำกลับเข้าเมืองและบอกกับผู้คนว่ามาเถิด มาดูชายผู้หนึ่ง ซึ่งบอกทุกสิ่งที่ดิฉันเคยทำ ท่านผู้นี้จะเป็นพระคริสต์ได้ไหม พวกเขาจึงออกมาจากเมือง มุ่งหน้ามาหาพระองค์ ขณะนั้นเหล่าสาวกทูลรบเร้าพระองค์ว่ารับบี รับประทานอาหารบ้างเถิด แต่พระองค์ทรงตรัสกับพวกเขาว่า เรามีอาหารรับประทานซึ่งพวกท่านไม่รู้ เหล่าสาวกจึงพูดกันว่า มีใครเอาอาหารมาถวายพระองค์แล้วหรือ พระเยซูตรัสว่าอาหารของเราคือ การทำตามพระประสงค์ขององค์ผู้ส่งเรามา แล้วทำพระราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จ ท่านพูดไม่ใช่หรือว่าอีก4 เดือน ก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยว เราบอกท่านว่าจงลืมตาดูท้องนาเถิด ข้าวสุกพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว เวลานี้ผู้เกี่ยวก็กำลังรับค่าจ้าง เวลานี้เขากำลังเก็บเกี่ยวพืชผลสำหรับชีวิตนิรันดร์ เพื่อผู้หว่านและผู้เกี่ยวจะยินดีด้วยกัน ดังนี้จึงเป็นจริงตามคำที่ว่า คนหนึ่งหว่านและอีกคนหนึ่งเกี่ยว เราส่งพวกท่านไปเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกท่านไม่ได้ลงแรง คนอื่นได้ตรากตรำทำงานหนัก และพวกท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการลงแรงของเขา ชาวซามาเรียมาจากมากมายหลายเมืองนั้นเชื่อในพระองค์ เพราะคำพยานของหญิงนั้นที่ว่าพระองค์ทรงบอกทุกสิ่งที่ดิฉันเคยทำ ฉะนั้นเมื่อชาวซามาเรียมาหาพระองค์ พวกเขาจึงรบเร้าให้พระองค์ประทับอยู่กับพวกเขา พระองค์ก็ทรงอยู่ที่นั่น2 วัน และเนื่องด้วยพระดำรัสของพระองค์ คนอื่นๆอีกมากมายได้หันมาเชื่อในพระองค์ พวกเขาบอกหญิงนั้นว่า ตั้งแต่นี้ไปเราไม่ได้เชื่อเพียงเพราะคำพูดของเจ้า เดี๋ยวนี้เราได้ยินด้วยตัวของเราเอง แล้วเรารู้ว่าพระองค์นี่แหละคือพระผู้ช่วยให้รอดของโลกจริงๆ หลังจากนั้น2 วัน หลังจาก2 วันนั้น พระเยซูเสด็จจากที่นั่นไปยังแคว้นกาลิลี พระองค์เองทรงชี้ให้เห็นว่าผู้เผยพระวจนะไม่ได้รับเกียรติในบ้านเมืองของตนเอง เมื่อพระองค์มาถึงแคว้นกาลิลี ชาวกาลิลีก็ต้อนรับพระองค์ พวกเขาเคยเห็นสิ่งสารพัดที่ทรงกระทำในกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเทศกาลปัสกา เพราะพวกเขาอยู่ที่นั่นด้วย พระองค์เสด็จมายังหมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีอีกครั้งหนึ่ง หมู่บ้านนี้คือที่ซึ่งพระองค์ได้ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น และมีข้าราชการคนหนึ่งซึ่งบุตรชายของเขานอนป่วยอยู่ที่เมืองคาเปอรนาอุม เมื่อชายผู้นี้ได้ยินว่าพระเยซูเสด็จจากแคว้นยูเดียมาถึงแคว้นกาลิลีแล้ว จึงมาช่วยทูลอ้อนวอนพระเยซูให้ไปรักษาลูกชายของเขาซึ่งใกล้จะตายแล้ว พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าพวกท่านไม่เห็นหมายสำคัญและปาฏิหาริย์พวกท่านก็ไม่มีวันเชื่อ ข้าราชการผู้นั้นทูลว่า ท่านเจ้าข้า โปรดมาก่อนที่บุตรของข้าพเจ้าจะตาย พระเยซูตรัสตอบว่ากลับไปเถิด บุตรของท่านจะรอดชีวิต ชายคนนั้นเชื่อคำที่พระเยซูตรัสและลากลับไป ขณะที่พวกเขายังอยู่ระหว่างทาง ก็พบกับคนรับใช้ของเขาที่มาบอกข่าวว่าลูกชายของเขารอดชีวิต เมื่อเขาถามถึงเวลาที่บุตรชายของเขาอาการดีขึ้น คนเหล่านั้นบอกว่าเขาหายไข้เมื่อวานตอนบ่ายโมง และบิดาจึงตระหนักว่าเป็นเวลาเดียวกันกับที่พระเยซูตรัสกับเขาว่า บุตรของท่านจะรอดชีวิต ดังนั้นเขาและคนในครัวเรือนของเขาทั้งหมดจึงเชื่อ นี่คือหมายสำคัญครั้งที่สอง ซึ่งพระเยซูได้ทรงกระทำ เมื่อเสด็จจากแคว้นยูเดียมายังแคว้นกาลิลี เอเมน